การสื่อถ่ายทอดคลื่นความคิดจากจิตจักรวาลครั้งที่174เนาะ ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้ว เราไม่ได้เจอหน้ากัน คิดถึงกันบ้างไหม พูดจริงนะ <laughs> ขออนุญาตยืนเพราะนั่งมันพูดไม่ออก นะ ก็ คิดว่าแต่ละคน ก็คงจะมีภารกิจ ส่วนตัวส่วนครอบครัว ส่วนบริษัทที่จะต้องรับผิดชอบ แล้วก็แต่ละคนก็คงจะ ผ่านการเคี่ยวกรรม มาค่อนข้างมากพอสมควร ตาม บทบาท และผลกรรมที่แต่ละคน จะต้องได้รับ ซึ่ง ในช่วงที่เราหยุดการสื่อพระโอวาทนั้น ท่านทั้งหลายก็คงจะ ตื่นเต้น กับข่าวสารในเรื่องของภัยพิบัติ ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก และก็เกิดถี่ขึ้น เกิดรุนแรงขึ้น และที่สำคัญก็คือ โดยเฉพาะคนไทยอย่างพวกเรา ได้ตื่นเต้นมากขึ้นเพราะว่า มีโอกาส ได้พบได้ผ่านได้เผชิญ กับภัยพิบัติ โดยเฉพาะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เยอะขึ้น แล้วก็ใกล้ชิดตัวเองให้หวาดเสียวมากยิ่งขึ้น ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ เฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ย ถ้าท่านทั้งหลาย ศึกษาด้วยความใส่ใจ ท่านจะทราบว่า จังหวัดที่ต้องผจญภัย ที่เกี่ยวข้องกับอุทกภัย หรือพายุ ของฝนนี่ นับได้ประมาณ 44 จังหวัด 44 จังหวัดของประเทศไทย นะจากประมาณ 70 กว่าจังหวัด ทั่วประเทศ ก็ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งของทั้งหมด หลายจังหวัด ถ้าท่านดูจากแผนที่จิตจักรวาลแผนที่ยุคพลังงานใหม่ ก็อยู่ในพื้นที่สีแดง เป็นพื้นที่เสี่ยงอันตราย <coughs> ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงภัย แต่เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงกับอันตราย ก็จึงอยาก ที่จะนำสิ่งเหล่านี้ มากล่าวย้ำกับท่าน ก่อนที่เราจะกล่าวถึงเรื่องของกฏจักรวาลที่พระบิดา จะเมตตาพวกเรา ให้ได้เรียนรู้ความรู้ทั้งใหม่ทั้งเก่าอีกตั้งมากมาย ในการสื่อครั้งที่174ในครั้งนี้ ที่ต้องพูดถึงในสิ่งเหล่านี้ ก็เพียงเพื่อที่จะสร้างสติทางวิญญาณให้กับท่านทั้งหลาย ที่อยู่ในห้องเรียนห้องนี้ และที่ฟัง แถบเสียง หลังจากการสื่อพระโอวาทในวันนี้ผ่านไปแล้ว ว่าสิ่งที่ เราได้กล่าวมาตลอดนั้น มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เงาที่เลือนลาง แต่มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว พระบิดาเคย ตรัสเอาไว้ให้เราได้สติว่า เด็กๆเนี่ยถ้าจะวาดรูปบนกระดาษวาดเขียน ก่อนที่จะ ลงสีจริง ก็จะเอาน้ำลงไปก่อน เพื่อให้กระดาษวาดเขียนนั้นอิ่มน้ำ พออิ่มน้ำเสร็จแล้วเราเอาสีลงไป มันก็จะไม่เปลืองสี นัยยะตรงนี้ เชื่อ เหลือเกินว่า บุตรพระบิดาแต่ละคนที่มีปัญญาญาณ คงจะสามารถทำความเข้าใจความหมายของมันได้ไม่ยากเย็น ขณะนี้เราจะเห็นได้ว่า แต่ละที่ มันก็อิ่มไปด้วยน้ำแล้วใช่ไหม ฝนเทลงมาน้อยเดียวก็ท่วมท้น เรา ตื่นเต้น กับการที่เห็นสายน้ำมาเร็ว ขังนาน ลดช้า แล้วก็มาซ้ำ นี่ก็คือการ ผจญกรรม ที่ พวกเราหลายคนจะต้องเผชิญโดยตรง และก็หลายคนก็จะต้องเผชิญมันโดยอ้อม แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งสิ้นนั้น ก็เพียงเพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้สติทางวิญญาณ ได้สั่นสะเทือนจิตสำนึก ที่จะ รับรู้ รับฟัง แล้วก็เรียนรู้ ในสิ่งที่พระบิดาเมตตาสื่อถ่ายทอดผ่านเรามา อย่างพี่ๆน้องๆของเราบนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ ไม่ใช่เฉพาะที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ประเทศไทย แต่ฝากการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียง ออกไปทั่วทั้งระบบโลก รูปธรรม ทางพลังงาน หรือผู้ที่ เป็นคนสองมิติ ต่างก็จะต้องรับรู้แรงสั่นสะเทือนของการถ่ายทอดคลื่นความคิดจากจิตจักรวาลจากองค์พระบิดา ด้วยความเมตตา โดยถ้วนทั่ว จะต้องใส่ใจใยดี ในสิ่งที่พระองค์เมตตาสื่อกล่าวผ่านเรามายังท่านทั้งหลาย ให้จงหนัก และก็ต้องเฝ้าติดตาม เรียนรู้อย่างเคร่งครัด เรียนรู้ด้วยสติ รับฟังด้วยปัญญาญาณ ไม่ใช่ เรียนรู้ มั่งตั้งใจฟังมั่งไม่ตั้งใจฟังมั่ง แล้วก็ยังใช้วิธีคิดแบบจิตมนุษย์ในสิ่งที่ถ่ายทอดมาให้รู้อยู่ เพราะมันจะทำให้องค์ความรู้ที่พระบิดาเมตตาสื่อถ่ายทอดมานั้น ลดถอยด้อยคุณค่าลงไป ท่านทั้งหลาย ท่านที่นั่งฟังพระโอวาทอยู่ในขณะนี้หรือรับฟังการสื่อผ่านแถบเสียงอยู่ในขณะนี้ หรือไม่ว่าท่านจะรับฟังผ่าน การออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม S Channel อยู่เป็นประจำก็ตาม เราขอย้ำกับท่านทั้งหลายว่า หน้าที่ของเครื่องยนต์แห่งกรรมของเรา ที่มาเกิดในยุคนี้ ซึ่งยืนหยัดทำหน้าที่มาเป็น10 ปีเศษแล้ว บนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ก็เพื่อที่จะทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณ ที่อาสาองค์จิตจักรวาลดวงใหญ่คือพระบิดา มาตามพี่ๆน้องๆทุกคนกลับบ้าน มาตามท่านทั้งหลายกลับบ้าน บ้านที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนทางด้านจิตวิญญาณ บ้านแท้ๆที่พระบิดาทรงกำหนดสร้างดวงจิตธรรมยานทั้งหลาย เอาไว้อยู่บนนั้น และ เป็นบ้านที่ทุกคนจากมาเสียนาน ในการเดินทางข้ามมิติมาทำหน้าที่บนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ ว่ามันถึงการปิดยุคคือ 60,000 ปีแล้ว ดวงจิตธรรมยานของท่านทั้งหลายได้ถือพันธสัญญา6ประการ ที่ได้ให้ไว้กับพระบิดาซึ่งหนึ่งใน6ข้อนั้นก็คือ ท่านทั้งหลายสัญญากับพระบิดาว่าจะกลับบ้าน เมื่อเสร็จภารกิจของการเป็นมนุษย์ก่อนสิ้นยุคท่านก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะกลับบ้านได้ แต่นี่ไม่ใช่ เวลาที่ท่าน จะสามารถให้โอกาสกับตัวเองได้อีกแล้ว เพราะถึงแม้ท่านจะบกพร่องเหลวไหล ปฏิบัติหน้าที่ใดๆตามพันธสัญญา6ที่ให้ไว้กับพระบิดาเมื่อก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาติแรกยังไม่ได้ ยังไม่เต็มที่ยังไม่สำเร็จลุล่วงด้วยดีก็ตาม แต่เวลาไม่พอแล้วท่านต้องทำข้อสุดท้าย ในพันธสัญญา6ให้สำเร็จให้ได้ ภายในเวลาไม่กี่สิบปีที่เหลืออยู่ก่อนการสิ้นยุค นั่นก็คือหาหนทางกลับบ้าน หาวิธีการที่จะกลับบ้านให้พบ ว่าท่านจะกลับอย่างไร จึงเรียนพี่ๆน้องๆญาติธรรมที่เป็นศาสนิกชน คนที่มีศาสนาและพระศาสดาอยู่ในหัวใจทุกๆคนเอาไว้ว่า ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์หลายภพชาติแล้ว ท่านได้เลือกรับถือพระศาสดา และเอาพระคัมภีร์เอาพระไตรปิฎก ของพระศาสดา ที่ท่านทั้งหลาย ไล่ตามบันทึก พระธรรม คำสอนหรือพระโอวาทของพระบิดาผ่าน โอษฐ์ของพระศาสดาแต่ละพระองค์ แล้วเอามาปฏิบัติกันในชีวิตประจำวันมาโดยตลอด แล้วหลายคนก็บ่นเบื่อที่จะเป็นมนุษย์ ต้องการที่จะกลับคืนสู่สวงสวรรค์ดินแดนที่จิตวิญญาณเป็นอมตะชั่วนิรันดร์ นั่นก็คือหลุดพ้นแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ท่านค้นหาวิธีกันมา มากมาย หลายพันหลายหมื่นภพชาติที่ทุกคนได้ผ่านการเกิดมาเป็นมนุษย์ เดี๋ยวนับถือพุทธ เดี๋ยวนับถือคริสต์ เดี๋ยวนับถืออิสลาม เดี๋ยวพักผ่อนว่างไม่มีศาสนาทำตัวตามปกติไปในวันๆแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนกลับไปนับถือศาสนาอื่นต่อไป เพื่อหาหนทางที่จะบรรลุมรรคผลสุดท้าย คือนิพพานกันให้ได้มาตลอด แต่ท่านทั้งหลาย ก็ไม่สามารถที่จะคืนกลับบ้านได้ ผู้ที่ต้องการจะพิสูจน์ว่า ตนเองเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ ที่พยายามจะนำพาจิตวิญญาณแห่งตนคืนกลับบ้านมาหลายภพชาติแต่มิอาจประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย ยังต้องกลับมาเกิดในภพภูมิมนุษย์ยุคสุดท้ายอยู่ในวันนี้ ท่านจะสามารถสังเกต ตัวเองได้ว่า เวลาอยู่คนเดียว จิตใจของท่านจะเงียบเหงาและวังเวง บางครั้งอยู่ร่วมกันกับคนอื่นเหมือนกัน ขณะที่คนอื่นรื่นเริงสุขสำราญ แต่จิตใจของท่านนั้นมันรู้สึกมีบางส่วนเสี้ยวที่เหี่ยวห่อหดหู่ นั่นคืออาการทางจิตวิญญาณของท่าน ที่เขาจะชี้ให้จิตหยาบหรือจิตปัจจุบันของท่านได้รับรู้ว่า เขาคิดถึงบ้าน คิดถึงพระบิดา ปรารถนาจะนิพพานมานานแล้ว แต่มิอาจกลับได้ เพราะจิตหยาบของเขา ซึ่งเป็นจิตมนุษย์ของท่านทั้งหลาย ยังบกพร่อง ยังงมงาย แล้วก็ยังเลวไหล เราใช้วิธีเดิมๆมาตลอดแต่เราไม่อาจกลับบ้านได้ เราแสดงบทบาทของการเป็นคนสองมิติ ด้วยการเกิดมาเป็นมนุษย์ มีลูกมีผัวมีภรรยามีครอบครัวมีภารกิจมีพันธกิจ มีทุกๆสิ่ง ที่รุงรังไปในชีวิตประจำวัน จนทำให้เราแทบจะหาเวลาว่าง ให้กับการปฏิบัติหน้าที่ของแก่นแท้เพื่อแก่นแท้คือดวงจิตธรรมญาณของตัวเองไม่ได้ บางครั้ง การศึกษาธรรมะหรือการปฏิบัติธรรม ของท่านทั้งหลาย มันกลายไปเป็นเพียงแค่ เครื่องบ่งชี้ความเป็นผู้มีวัฒนธรรมไปเท่านั้น บางครั้งมันก็เป็นเพียงแค่ ทางเลือกใหม่หรือทางออกทางหนึ่ง ที่จะช่วยปลุกปลอบใจ ปลุกปลอบขวัญตนเองที่ผิดหวัง ที่ชอกช้ำ จากการเผชิญกับเคราะห์กรรมเคราะห์ภัย อันเกิดจาก แรงแห่งกรรม ที่ตัวเองมีส่วนร่วมได้กระทำมาตั้งแต่ภพชาติปางใดปางใดก็ตาม
เอาไปผูกกับปลายเสา ไฟ
นอกจากนั้น มีความตั้งใจฝักใฝ่ในการถือศีลประพฤติธรรมกับเขามากและจริงจังอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังข้ามผ่านความงมงาย คืออธิบายในสิ่งที่ตัวเองคิดดีรู้ดีประพฤติดียังไม่ได้ โดยไม่รู้หรอกว่า ภารกิจของท่านทั้งหลาย ในการที่จะนำพาจิตวิญญาณของตนเองกลับบ้าน คืนสู่แดนนิพพานหรือแดนสุญญตา ที่พระบิดาทรงรอคอย ท่านทั้งหลายอยู่นั้น ตนจะต้องปฏิบัติอย่างไร เรามาตามท่านทั้งหลายกลับบ้าน เรากล่าวสื่อถ่ายทอดโอวาทของพระบิดามาครั้งนี้เป็นครั้งที่174ท่านลองถามตัวท่านเองดูว่า มีความรู้ใหม่ตั้งมากมาย ที่พระบิดาสื่อผ่าน เราให้กับท่านทั้งหลายได้เรียนรู้ได้ศึกษา เป็นความรู้ใหม่ที่เข้าใจง่าย ปฏิบัติง่าย และยืนยันได้ว่า ด้วยความรักแห่งพระบิดา พระองค์ทรงเปิดแสงสว่างและทรงเปิดทางให้ลูกๆทุกคนได้ก้าวเดินกันอย่างตรงทาง และเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด ที่มนุษย์ ทุกคน รักและศรัทธาในพระองค์อยู่สามารถจะใช้เส้นทางเดียวเส้นทางนี้คืนกลับบ้านในภพชาติปัจจุบันนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ท่านสังเกตตัวท่านเองหรือไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของท่านทั้งหลาย ที่จักได้อาศัยพระโอวาทและพระสัจธรรมที่พระบิดาเมตตาสื่อผ่านเรามา ในแต่ละครั้งนั้น ท่านให้โอกาสตัวเอง ท่านได้ใช้เกื้อกูลต่อการพัฒนาทางจิตวิญญาณของท่านเองได้สักกี่มากน้อย เหตุผลที่สำคัญมีสองข้อ ข้อหนึ่ง เข้าใจจริง แต่ไม่เข้าใจแจ้ง สาเหตุเพราะว่า มีความบกพร่อง ในความสามารถที่จะเข้าถึงสัจธรรมและพระโอวาทของพระบิดา อยู่ในระดับที่จำกัด เหตุผลประการที่สอง ป่วยทางจิตเป็นโรคเสียดายของเก่า แถม ลังเลความรู้ใหม่ที่เราสื่อจากพระบิดามามอบให้ เพราะไม่ไว้ใจรูปธรรมเครื่องยนต์แห่งกรรมมนุษย์หน้าตาหล่อๆมิไว้วางใจ ว่าสิ่งที่มากล่าวแล้วให้ตนเองทิ้งของเก่า แล้วมาเอาเส้นทางใหม่ มันจะสามารถพาไปสวรรค์ คือแดนสุญญตาไปกราบพระบาทพระบิดาซึ่งเป็นทางลัด ได้จริงหรือไม่ เพราะชีวิตของตนนั้นผ่านการถูกหลอกมาก็เยอะ ผ่านการหลอกคนอื่นมาก็แยะ เป็นการสอนจิตของตนให้มิค่อยไว้วางใจผู้ใด นี่คือปัญหา ท่านที่รัก ก่อนที่เราจะพูดถึงกฏจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดา พระบิดาเมตตาที่จะกล่าวกับลูกๆว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสำคัญที่จะพูดสั้นๆถ้าลูกๆคนไหนยังเหลวไหลไม่เชื่อฟังและไม่ทำตามอีก เราก็จะ มองเป็นว่า ลูกคนนั้น เปรียบเสมือนกิ่งไม้ใบไม้ใบหนึ่งที่ลอย อยู่บน ผืนน้ำที่มันกำลังลอยอย่างจ้ำเอาจ้ำเอา ออกไปสู่ทะเลกว้าง ซึ่ง จุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนไม่รู้ เราก็จะทำใจให้มองเห็นเป็นเช่นนั้น ไม่ว่าท่านจะถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานอะไรยังไงก็ตาม อยากบอกท่านว่า ถ้าท่านจะหลุดพ้นได้ ท่านจะเข้าสู่ประตูนิพพานตรงด่านนภาลัยได้ ภายใน 10-20 ปีในชาตินี้ตามเวลาที่เหลืออยู่ ท่านจะต้อง มีกลไกหรือเครื่องมือ ที่จะนำพาจิตวิญญาณของท่านเข้าถึง มรรคผลสูงสุดตรงนั้นให้ได้ สิ่งที่ท่านจะต้องบรรลุผลสำเร็จในการปฏิบัติมี3อย่าง อย่างแรก ท่านจะต้องยกระดับ แรงสั่นสะเทือนทางจิตใจหรือจิตหยาบหรือจิตปัจจุบันของท่าน ให้มันมีพลังอำนาจสูงสุดให้จงได้ ยกระดับแรงสั่นสะเทือนทางจิตใจหรือจิตหยาบหรือเรียกว่าจิตปัจจุบันของท่าน ให้มันสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่สูงที่สุดเท่าที่ท่านสามารถจะเข้าถึงให้จงได้ ขั้นสูงสุดของจิต หรือพลังอำนาจสูงสุดของจิตของท่าน จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ มันสั่นสะเทือนจนเป็นธรรมชาติสั่นสะเทือนจนเป็นนิสัย ในย่านความถี่ที่เป็นบวกสูงสุด ตัวชี้วัดก็คือ จิตที่สุขสงบ หรือสภาวะจิตที่สงบแล้วทำให้ท่านเกิดอาการ เป็นสุข ท่านต้องทำให้ได้ ท่านจะใช้วิธีที่พระบิดาเมตตาสอนท่านอยู่ทุกครั้งที่สื่อพระโอวาท หรือท่านจะไปใช้วิธีการของท่าน ที่คิดว่าฉลาดฉลาดอยู่นั้นต่อไปก็ได้ แต่เป้าหมายแรกกลไกตรงนี้ท่านจะต้องสร้างให้สำเร็จ จะใช้กุศโลบายใดถ้าคิดว่าจะเป็น เจ้าลัทธิเสียเองจะเป็นครูของตัวเอง จะแสดงความเก่งของตัวเองโดยไม่ฟังใครก็ไม่เป็นไร ทำจิตของท่าน ให้มันมีคุณสมบัติทางธรรมชาติคือ สามารถที่จะสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่ด้านบวกสูงสุด ตัวชี้วัดคือจิตที่สุขสงบ ถามว่า ถ้าวันวันหนึ่งของท่านเนี่ย จิตยังผูกพันอยู่กับกิเลสตัณหา ยังรักไม่ได้ ยังให้ไม่เป็น ยังอดทนอดกลั้นให้อภัยใครก็ไม่เป็น จิตของท่านก็มิมีวันที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนให้สูงที่สุดทางด้านบวกได้ ท่านจะไปนั่งกรรมฐานนั่งสมาธิที่ท่านเรียก อยู่คนเดียวเงียบๆท่านก็สามารถจะบังคับจิตให้สงบชั่วคราวได้ มันสามารถที่จะสั่นสะเทือนทางด้านบวกคือสุขสงบและปิติแล้วก็หลับในสมาธิชั่วคราวได้ แต่พอท่านถอนกรรมฐานถอนสมาธิออก หันทางซ้ายเจอหน้าภรรยาหันทางขวาเจอสามีหันตรงหน้าเจอลูกๆเจอทุกคนในครอบครัว ท่านเคยสังเกตหรือเปล่า ว่าสภาวะจิตของท่านนะมันสั่นสะเทือนเป็นความสุขสงบเป็นความปิติเหมือนตอนที่นั่งกรรมฐานสมาธิได้เป็นธรรมชาติของท่านหรือเปล่า ถ้าวันวันเองทำอยู่แบบนั้น กลไกชิ้นแรกท่านก็สร้างให้กับตัวเองไม่ได้แล้ว แล้วท่านจะกลับบ้านคือนิพพานได้อย่างไร นี่คือคำกล่าวสั้นๆที่จะมาเขย่าขวัญท่าน ถ้ายังทำตัวอยู่อย่างเดิมเสียดายของเก่า ท่านจะไม่มีวันข้ามผ่านประตูนิพพานออกไปได้ เพราะพลังอำนาจทางจิตเป็นเรื่องแรก ที่ท่านจะต้องสร้าง แต่ไม่ใช่เป็นพลังอำนาจทางจิต ที่ได้จากการแอบไปใช้พลังจิตใต้สำนึกหรือพลังทางจิตวิญญาณ มาเที่ยวสั่งการโน่นสั่งการนี่ ไม่ใช่วิธีแบบนั้น
มอนิเตอร์มันเปิดได้อยู่
เราเป็นมนุษย์ เราต้องใช้จิตสำนึกคือจิตมนุษย์หรือจิตใจ ไม่ใช่จิตใต้สำนึกซึ่งเป็นพลังอำนาจทางจิตวิญญาณ ที่พระบิดาติดตั้งมาไว้ให้เพื่อใช้ประโยชน์ในมิติของแก่นแท้ ใช้แล้ว มีแต่เพิ่มพลังอำนาจชาร์จแบตให้กับตัวเอง แต่ถ้าเอาไปเอาจิตใต้สำนึก ซึ่งมีพลังอำนาจเหมือนกันแอบมาใช้ เรียนหาวิธีลัดเอามาใช้แล้วหนุกหนานกับการใช้มันอย่างเพลิดเพลิน ท่านรู้หรือไม่ว่า ใช้แล้วมันจะเสื่อมลง เวลาตายไปแล้วจิตวิญญาณของท่านจะไม่มีพลังอำนาจใดๆเลยไม่มีแม้แต่จะเคลื่อนที่ออกจากกายหยาบของตัวเองไปสู่ที่ชอบที่ชอบ มันไปไม่ได้ ตายตรงไหนอยู่ตรงนั้น ต้องอาศัยผู้สมดุลทางจิตวิญญาณมาเมตตาแบกไปหามไปลากไป เช่นถือสายสิญจน์สีขาวๆนำหน้าพาไป
ขากล้อง
เพราะไม่มีอำนาจเป็นของตนเอง
สองปฏิวัติเลย
เนื่องจากตอนเป็นมนุษย์เหลวไหลบุญก็ไม่ทำบางคนบอกกรรมกูก็ไม่ได้สร้าง แต่ก็ใช้มันไปแต่ละวันแต่ละวัน
ไปล้างมือ
ท่านที่รัก ท่านอาจจะไม่เชื่อเราแต่ท่านก็ควรจะฟังเรา แล้วเอาไปขบคิด พลังอำนาจทางจิตของเรานั้น ถ้าตอนที่เราเป็นมนุษย์ พลังอำนาจของการสั่นสะเทือนของจิตปัจจุบันหรือจิตหยาบของเราสูงสุดสั่นสะเทือนได้ถึงย่านไหนระดับคลื่นความถี่ไหน เวลาเราตายทิ้งกายสังขารไป รางวัลที่จิตวิญญาณตัวตนแก่นแท้ของท่านทั้งหลายในความเป็นมนุษย์จะได้รับ ก็คือพลังอำนาจสูงสุดเพียงเท่านั้น ถ้าตอนเป็นมนุษย์ ทำแต่ผิดคิดแต่ชั่วอิจฉาริษยาโลภ ไม่รู้จักพอไม่รู้จักรักไม่รู้จักให้ มีอัตตาตัวตนสูงหลงตัวเองโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรง วิตกจริต จิตเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้ว
สีดีนะเนี่ย
พฤติกรรมทางจิตทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนทำให้สภาวะจิตของท่านมีแต่เสื่อมโทรมตกต่ำลงทุกวันทั้งสิ้น ต่อให้ไปนั่งกรรมฐานสมาธิ ทุกวันวันละกี่ชั่วโมงก็นับนาทีเอา ตลอดทั้งภพชาติ ถ้าสภาวะจิตยังตกต่ำอยู่ในสภาวะของการดำเนินชีวิตปกตินอกเวลาในการนั่งกรรมฐานสมาธิ มันก็ไม่สามารถที่จะชาร์จพลังอำนาจทางจิตวิญญาณของตน ให้สูงขึ้นชดเชยสิ่งที่เสื่อมไปได้หรอก
ถามว่าอะไร